ดีดีดีเที่ยวเมืองไทยอะดีดีถ้าไม่ไปไม่รู้ดีก็ต้องไปดูดีดี ดีดีดีอยู่เมืองไทยอะดีดีนี่คือไทย only ที่ชีวิตดีดี Welcome to เมืองไทยอยากไปไหนพาไปถ้าอยู่ให้มันนี่ พาชมศิลปะอยู่ต้องคารวะบ้านกำแพงพลสี พาไปเห็นคนสวยหน้าบล็อกเดียวกันด้วยสวยกันเพราะยันฮี อยู่เมืองไทยแสนสบายอุรา มีแต่เรื่องให้เชิดหน้าชูตาจะสิบปากว่าไม่เท่ามาถึงที่ ดีดีดีเที่ยวเมืองไทยอะดีดีถ้าไม่ไปไม่รู้ดีก็ต้องไปดูดีดี ดีดีดีอยู่เมืองไทยอะดีดีนี่คือไทย only ที่ชีวิตดีดี ขับรถเรามีมารยาทไม่มีเปรี้ยวมีปาดพริกอยู่ไรดูดี รถเมล์เราแค่ความไวแสงไม่มีแสกมีแสงโอ้ยไม่มีไม่มี แท็กซี่เราก็ไม่ใจง่ายโบกไปเหอะให้ตายไปส่งรถทุกที อยู่เมืองไทยแสนสบายอุรา มีแต่เรื่องให้เชิดหน้าชูตาจะสิบปากว่าไม่เท่ามาถึงที่ ดีดีดีเที่ยวเมืองไทยอะดีดีถ้าไม่ไปไม่รู้ดีก็ต้องไปดูดีดี ดีดีดีอยู่เมืองไทยอะดีดีนี่คือไทย only ที่ชีวิตดีดี
พ่อเมืองไทย Land of Smile มาเมื่อไรอประทับใจไปทุกที่ทุกที หาที่ไหนไอ้ก็ชอบไป ที่อตกแยกลำสาลีไปถึงสีลมซอยสี่ผู้คนก็น่ารักจนทำให้ไออยากเข้าไปทักคนที่กลางวันก็ดูเป็นชายแต่พอกลางคืนก็กลายเป็นจี Oh baby I'm happy อ๋อเมืองไทยดีดี Amazing Thailand. Amazing ดีดี
ปลอบใจตัวเองกันเอาไว้โลกเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ต้องมองว่าดี ขวากหนามถึงมีมากแค่ไหนคิด บวกกันเข้าไว้ให้ชีวิตดีดี ดี
หลากหลายมาก
ดี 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 ดีดีเที่ยวเมืองไทยดีดีถ้าไม่ไปไม่รู้ดีก็ต้องไปดูดีดี
เต้นแรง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  เอ อ
ดีดีดีอยู่เมืองไทยดีดีนี่คือไทยออลลี่ที่ชีวิตดีดี ดีดีดีเที่ยวเมืองไทยดีดีถ้าไม่ไปไม่รู้ดีก็ต้องไปดูดีดี
เออ
ดีดีดีอยู่เมืองไทยดีดีนี่คือไทยออลลี่ที่ชีวิตดีดี
เฮ้ยเฮ้ย
เรโฟมาก
เออเออเอ๊ะเอ๊ะ
แรงแรงแรง
เออ เออ
โอ
ส้วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชีวิตดีดีครับคุณนุ้ยเชิญยิ้มนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมคุณโจอี้กาน่าสวัสดีครับ
คร
ครับ
ค่ะ
ับพี่วู้ดดี้สวัสดีครับ
มัน
เอ่อ
มันมันกลายพันธุ์เรื่อยๆนะ
สวัสดีครับพี่
เพลงจบเพลงจบแล้วไหนฝรั่งที่คุณบอกผมอ่ะ
เวทีนี้
สายฝอใช่ไหมคุณชอบเนี่ยนี่ไงหุ่นดีสูงนี่อัพฟลสุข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 กุ๊กกุ๊กกิ๊บ
ใช่ใช่ใช่
Sunan sende kama kana ga kubki kana ga kama tana kiwa pani kama sikina ba.
ก็เขาบอกว่าสบายดีไหมชอบกุ๊บกิ๊บไหมนี่ก็บอกเขาชอบกุ๊บกิ๊บมากอยากแต่งงานกับกุ๊บกิ๊บ
เดี๋ยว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 
อ้าวสวัสดีครับไอ้ไอ้ดำมันจะ
เออเออkana ga kama ni kana dam พ่อมันนี่kana ga kama ni
เดี๋ยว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 
ดำพอดำพอ
อ๋อดำพอ
พอ
ดำพอแล้วอย่าว่าเขาดำอีก
แล้ว
No no
ดำพอ
ดำพอแล้ว
ครับผม
เป็นไงพี่นุ้ยเพลงนี้
คุยกับคุยกับโจอี้ไปก่อน
เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็น featuring กันแล้วมันอดยิ้มไม่ได้
ทำไมทำไมพี่
ทำไมครับพี่
มันดูแล้วมันมีความสุข
เออ
พี่นุ้ยออกมานี่ก็น่ารักแล้ว
โถพี่วูดดี้
โจอี้ออกมานี่โอ้โหมันดูน่ารักอ่ะ
เขาเนี่ยก่อนจะ featuring กับพี่นุ้ยนะโจอี้เคย
ค่ะ
featuring กับพี่ตั๊กมาแล้ว
อ๋อเหรอ
เป็นไงครับบ่อยไหม
ก็บ่อยครับเวลาไปข้างข้างคืนส่วนใหญ่
ทั้งคืนเลย
ไปร้องเพลงกลางคืนร้องเพลงเอ่อพี่ตั๊กเขาก็ร้องเพลงไทยนี่เขาร้องเพลงสากลด้วย
อ๋อ อ๋อตอนแรกเดินเข้ามาแจ็คบอกอ้าวไทเทมาเหรอวันนี้
ครับผม เออ
ไทเทไทเทนี่ก็ไทเท
คุณนี่รู้เรื่องครอบครัวผมเยอะมากเลยนะ ผมก็รู้เรื่องคุณเยอะนะ
ผมเป็นแม่ ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
สดด้วยให้พูดไหม
ใจเย็นใจเย็น
อ้าวผม
จ้าจ้า
โจอี้
นึกว่าเขารักเดียวใจเดียว
ฮะแจ๊คกันเหรอ
เอาอีกแล้ว
ไม่ไม่เขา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 
อ๋อแจ๊คก็ดิ
แจ็ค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 
ก็ใช่ไง
คุณน่ะรักเดียวใจเดียวเหรอ
คนนี้เนี่ยนะ
คนนี้เป็นยังไงคะคนนี้เป็นยังไง
ผมนึกเขารักเดียวใจเดียวไม่ใช่เหรอ
อย่าเชื่อเขาเลย
อย่า
ไม่
อย่าเชื่อ
ไปเชื่อเขาเลย
ยูชอบสาวไทยเปล่าโจอี้
เอาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เออเออ
อ่า
Lady Thailand number one
ก็สุดยอดมากเลยครับ
เออ
เอาใจเก่งแล้วก็สุดยอดแล้วครับ
เอาใจเก่ง
เอาใจเก่งเอาใจ
ครับผม
ครับผมเขาชอบเอ่อผู้หญิงคนไทย
เก่ง อ่
ใช่ใช่
เพราะว่า
เพราะว่าคนไทยนี่มารยาทดี
า
ครับผมเนี่ยครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ที่สำคัญนิสัยดี
เออ
อ่
ครับ
ครับผม
า
มีภรรยาอยู่สองคน
อ่า
ใช่ครับเออเลิกไปแล้วคนหนึ่งครับ
อ๋อเอาเลิกไปแล้วคนแรก
อ่า
เลิกเลิกไปแล้วคนนั้น
ไปเลิกทำไม
อ๋อเขาชอบพูดถึงเรื่องผัวเก่าให้ผมฟังผมรับไม่ได้ครับ
อ๋อพูดเรื่องผัวเก่าบ่อย
ใช่ผมรับไม่ได้ก็เลยเลิกไป
พูดเรื่องผัวเก่า
เออ
อ๋อ
แล้วคนที่สองนี่ดีไหม
เขาดีครับผมเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องผัวเก่าพูดแต่เรื่องผัวใหม่ผัวใหม่ให้ผมฟัง
นะ อ๋อ ยินดีด้วยนะยินดีด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไอ้ตามไอ้คน
ชีวิตเลยดีดีเลย
วันนี้เอา
ดีดี
นะคุณ
คุณผู้ชมชอบ
เพลงเขาดีกว่า
อ่า
เพลงนี้ไหมเอ่ยนะครับ
ครับ
อยากฟังคอมเมนต์จากคุณผู้ชมจังเลยนะครับ สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มา
ครับ
นะบอกเราหน่อยดีกว่า อีกวันหนึ่งพี่ตั๊กมา แล้วก็คุยบอกอุ้ยผัวมาออกรายการได้ไหมคะ
ครับ
ครับ
ผัวมาออกรายการได้ไหมคะสามีสามีเราบอกว่า
ได้ เน่เน่เน่
ได
ครอ้บครัวเดียวกัน
อยากให้มาออกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เออ
ในที่สุดก็มาแล้ว
ใช่
เหมือนว่ายัดเยียดยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ
ไม่ใช
ไม่ไม่ไม่
่เราบอกว่าทำไมไม่มาเลย
อ๋
เพราะว่าน่ารักม
ใช่
อ
แล้วเขาเองก็บอกว่ามาออกได้ไหมเราบอกว่าเราขอคิวไปแล้ว
าก
ถูกต้อง
ครับ
เออ
เนี่ยเรายุ่งเหลือเกิน
อืม โอ้ขอบคุณ
จนในที่สุดวันนี้ก็มาจนได้
ขอบคุณ
พี่นุ้ย
ไม่ใช่
มากครับ
พี่นุ้ยคิดเองทำเองหมดเลยใช่ป่ะคะ
เดี๋ยวคุณ อืม
ก็ไอ้คำชีวิตดีๆเนี่ยมันมาตั้งนานแล้วแต่ทีนี้
ค่ะ
ค่ะ
ว่ายังไม่เห็นมีใครเอาเพลงอะไรมาทำเลยเกี่ยวกับชีวิตดีๆเนี่ยก็เลยแบบว่าเออเนี่ยให้ให้โจทย์เข้าไปบอกว่าเนี่ยอยากได้คำว่าชีวิตดีๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ค่ะ
ชีวิตที่ดี
อ่า
อ่าทำอะไรก็ดีดูอะไรก็มันก็ดีไปหมด
แต่
เบอร์เมืองไทยร้อนดีๆรถติดดีๆฝนตก
ครับ
ค่ะ
ดีๆอะไร
แต่มีเสียดสีด้วยนี่เสียดสี
ก็ดีไปหมด
เสียดสีเปล่ามันเป็นแบบจิกกัดเสียดสีหน่อยเปล่า
ในคนในกรุงเทพป่ะ เกี่ยวกับในกรุงเทพเออ
ก็มันก็มันก็ภาพมันก็ฟ้องอยู่แล้วทุกๆวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มองอะไรที่มันไม่ดีให้มันดีซะเดี๋ยว
ให้มันสนุก
ครับ
ครับ
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีไปเอง
แล้วทำไมถึงเลือกพี่โจอี้กาน่ามา featuring คะ
เอ่อ
ไม่มีใครจะช่วยเขาแล้วมั้งมันต้องปาคนนี้ใช่
อ๋อไม่มีใครช่วยแล้ว
เพราะว่าชีวิตเขานี่ต้องพาอาศัยคนดำอยู่ตลอด
เออพี่ตอบดีอ่ะ ต้องพึ่งพา
ใช่ my friend my friend
ใส่คนดำ
เออ
My friend
ชีวิตต้อง
มัน
เพื่อนกัน
พาใส่คนดำ
พึ่งพาใส่คนดำงานตลอดเลยเออ
ใช่ มีไงจะเล่นตลกต้องมีดำไงดำขำไงไม่มีดำไม่ไม่ขำ
โอ้
เออถูกต้องพี่
อ้วนขำก็ไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
<laughs> ใช่ครับผม
ถ้าชีวิตดีคุณถามผมว่าชีวิตผมดีหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ถามนี่
ครับ
อ่ะทะเลาะกันแล้วเนี่ยทะเลาะกันแล้วนะ
ตอนนี้ดีไหมล่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
ทำไมอะคะ
ผมบอกคุณผมอยากร้องเพลงเหรอไม่ได้บอก
เอ้า
อ่ะ
คุณเรียกผมมาคุณบอกผมผมจะได้เท่าไหร่
ให้ตังค์ไหมให้ตังค์ไหมคะ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เท่าไหร่
ตอนที่โจอี้บอกไงที่คุยกับพี่เรื่องเงินเรื่องเล็ก
โอ้
อืม
ใช่
แต่
ถ้าถ้าไม่ได้ก็เป็นเรื่องใหญ่จริงๆ
นี่แต่ผมอยากให้เขาพูดภาษาเอ่อกา
อยู่
กาน่า
หน้านะ
เออ
คำว่าตื่นมาคุยไงมีไหมมีไหม
เออเออ
มีไหม
ตื่น
พูด
เออมี
มาคุย
ได้ไหมคะ
มีมีครับอ่าทาชิมุยฟีรา
มีไหมคะ
ฮะ
ฮะ
ตะฮะ
เอาหาก็ไม่เจอหรอกครับ
ไม่ใช่ครับคนละหา
หานี่หมายถึงอะไรไปพูดอะไร
เออ
อ่าหมายถึงว่าทาชินี่คือตื่น
ตื่น
ค่ะ
มุยฟีราคุยกัน
อ่า
คุยกัน
อ่ะสมมติ
ครับ
อ๋อ
พร้อมกัน
ทาชิมุยฟีรา
ตา
อาชิมิ
มิสฟีลา
ชิมิฟิ ฟีรา
ไม่ใช่ฮาชิมิทาชิ
ตาชิ
ตาชิ
ชิ
มุยิ
มู
มู
อา
ยิ
ยิ
ชิมุย
ฟีรา
ฟีลา
ทาชิมูยิฟี
มูยิ
ฟีลาอ่ะ
รา
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ทา
ทาชิ
อาชิมุ
ชิมุยิ
มูยิ
ยวี
ฟีราดีมาก
ฟีรา
โอ้โห
หนูว่าไม่น่ามีใครตื่นมาดูปวดหัวมากเลยกับภาษาของเราอ่ะ
มันยาวมันยาว
มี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 ครับอืม
เออเออ
เออแหมสุดยอดนะครับ
พี่ตั๊ก พี่ตั๊กก็ออกซิงเกิล
ครับ
พี่นุ้ยก็ออกซิงเกิลทำไมไม่มา featuring กันบ้างคะ
เออเนาะ
อ๋อตั๊กเขาออกไว้ตั้งนานแล้วแต่ทีเนี้ยนุ้ยเป็นคนชอบร้องเพลงไงบางคนบอกว่าเฮ้ยเล่นตลกก็ดีแล้วไปร้องเพลงทำไม
เออ ค่ะ อ่า
นี่ทำมาสามอัลบั้มแล้ว
ค่ะ
อืม
ถามชุดแล้ว
ค่ะ
ชุดแรกก็คืออัลบั้มอย่าบอกใครนะ
ค่ะ
ชื่ออัลบั้มก็บอกอยู่แล้วไม่มีใครรู้จักเลย
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
อย่าบอกใครนะ
ครับ
ค่ะ
มาอัลบั้มสองอีกลูกทุ่ง comedy
อ่า
เออ
ร้องกันสี่ห้าคนแล้วตลกมาก็ไม่มีใครรู้จักอีก ทีนี้เลยทำแค่เพลงเดียวเลยเป็นซิงเกิลเลย
จบเลย
อืม
เอาเป็นซิงเกิลเลย
จริงๆนะ
อันนี้ก็ดีโอเค
เดี๋ยวนี้เพลงเดียวก็จบแล้ว
พี่
ใช่
ได้ข่าวว่าห่วงภรรยาแต่งตัวโป๊ะจริงไหม
พัดอ๋อเขาชอบเขาเป็นคนเซ็กซี่มาตั้งนานแล้วพี่
ใช่ห่วงมาก อ่
อ่า
นะ
า
ก็ใส่กระโปรงบ้างอะไรบ้างแต่เราก็ไม่ค่อยชอบ
เขามีหุ่นเขามีหุ่นอะเนาะ
อืม
เออแบบว่านั่งเขาก็ไม่ค่อยระวังวับวับแวมแวมอะไรพวกเนี้ยพี่ไม่ชอบไงพี่
เออ อืมอืม
ห่วงไหมห่วงไหม
โอ้ก็มากฮะสมัยนี้เดินไปไหนก็นะ
จริงพี่อันตราย
กลางค่ำกลางคืนเนี่ยที่มีข่มขืนบ่อยๆเนี่ยเมียผมพยายามไปเดินทุกวันเลย แต่ว่าเงียบนะไม่มีใครออกมาทำอะไรเลย
ไม่ แต่ผมเนี่ยนะแปลก
วันหยุดเลยไปเดินไปเจอวันหยุด
ผมแปลกนะพอผมผอมเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเขามาชอบผมนะพี่
อืม
อ๋อเหรอ
ใคร
จริงแบบคือแบบเขามีผัวแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เออ
แต่เขาก็มาชอบผม
บอกเขาหรือเปล่าว่า
เหรอ
คือ
มันผิดนะผิดจรรยาบรรณนะ
ก็ใช่ดิพี่อย่างนี้ผมผิดป่ะ
ฮะ
ผมไม่ผิดใช่ป่ะอย่างเงี้ย
เราไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ผิดไม่ผิด
โอ้ผมเตือนเมียพี่แล้วไม่ฟัง
เออ นี่ทำไมกล้าเล่นอ่ะ
เดี๋ยวเล่นมุกอะไรกับพี่ แจ็คเล่นมุกอะไรกับพี่นี่พี่นุ้ยเนี่ยจำพี่นุ้ยไม่ได้เห
เขา
ไม่
รอ
เขาให้ลองเล่นดูเขาให้ลองเล่นดู
แต่พี่นุ้ยแต่พี่นุ้ยก็ผอมลงเยอะมากเลยอ่ะ
เออหุ่นดีหุ่น
ขึ้นมาอีกแล้วเริ่มเริ่ม
ใช่ใช่
ดีหุ่นดี
ขึ้นมาอีกแล้วเห็นพี่วูดดี้ที่ไปทำอะไรที่สามสิบวันหก
ครับ
หกสิบวัน
สิบวันอะไรนะ
sixty days
หกสิบวันค่ะ
อยากจะทำบ้าง
แจ็คก็ทำหกสิบวัน
ทำไหมฮะ
ลดไปกี่ขีดกี่ขีดแล้วเรา
หลายโลหลายโลหลายโลจาน
ยี่สิบโลยี่สิบโล
เห็นเลยเห็นเลยอัน
หลายโล
ยี่สิบโลพี่นุ้ยทำยังไง
นี้เห็นเลย อ่าผมเหรอฮะ
ค่ะ
ก็ อดข้าวบ้างอะไรบ้าง
เอ่อออกกำลัง
นะ
อดเหรอ
กาย
โอ้โหอดสิฮะยิ่งมาช่วงทำเพลงเนี่ยนะตังค์ไม่ค่อยได้ใช้เลยแหละครับ
ครับ
เออ
เก็บซ่อนเงินเมียบ้างอะไรบ้างสะสมพอได้ครบสามสี่หมื่นเอามาทำเพลงแล้ว
อ่
โอ้
เอ่อ
า
เยี่ยม
ช่วงนี้พอก็ได้กลับมากินแอบมาทำแอบมาทำ
แอบเมียมาทำเอ่อ ต้องอย่าอดใช่ไหมคะเราต้องกิน
ครับ จริงๆกินทุกมื้อแหละแต่ว่ากินให้น้อยลงครับผม
อ่าฮะ
อืม
หาอาหารที่มันแบบว่าไม่ได้แพงมาก
ครับ
อืม
ง่ายๆเช่นอกไก่อย่างเงี้ยอกกินอกไก่อกไก่ดีนะ
อ๋อ บันบำรุงใช่ไหม
ไม่แต่
แล้วมันถูกมันถูกด้วย
ลูกชายพี่นุ้ยเขาทำกับข้าวเก่งด้วยเออ
ลูกชายก็ทำกับข้าวใช่ทำไมไม่ให้เขาทำ
น้องภู
น้องภ
น้องภูเห็นูว่าชอบทำคลิปลง
ครับ
YouTube เป็นสอนทำอาหารเป็นภาษาอังกฤษ
ทำเค้กทำอาหารอะไรพวกนี้
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็หันมาแต่งหน้าทำผมแล้ว
เดี๋ยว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 หมายถึงว่า
เดี๋ยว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 
หมายถึงว่า
หาเล่นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกลง
เรียนศิลปะ
ตกลงไปทางไหนลูกชาย
ไปทางไหน
ไปทุกสายเลยวะ
มันน่าจะไปทั้งสองเลยนะคนนี้
อ๋อเหรอฮะ
แต่งหน้าทำผม
เฮ้ยแต่แบบเป็นหนุ่มเร็วมากเลยเนาะโตเร็วมากเลยอ่ะ
ครับ
ครับ
เขาชอบทำกับข้าวพูดภาษาอังกฤษมากเลยเหรอคะ
เอาละครับ
ตอนนี้มาภาษาจีนด้วยแล้วตอนนี้
อ่า
โอ้เยี่ยมเลยพี่
ฟังสวยหลังเช้าอะไรพวกนี้เขาพูดเลย
เขาจะ เขาจะส่งพ่อกับแม่คู่นี้จะส่งลูกไปข้างนอก
ไปเมืองนอกใช่ไหม
ส่งไปนอกบ้านคือไปอยู่ที่อื่นเพราะว่า
ส่งไปน้องได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลี้ยงไม่ไหวแล้วตอนนี้
เก่งเหลือเกิน
ส่งไปอินเตอร์
อ่
ใช่แล้วครับ
ว่าน้อ
า
ผม
งภูเนี่ยไม่เหมาะจะอยู่แค่เมืองไทยจริงเด็กคนนี้มีความสามารถ
น้องเก่ง
เก่ง
เยอะมากคุณผู้ชม
ครับ
นะฮะแล้วสอนภาษาพ่อแม่ด้วยไหมภาษาจีน
อืมอืม
โอ้ก็เริ่มสอนนะคุยบ้างอะไรบ้างบางทีเราก็ต้องสื่อสารกับเขาบางที
เออ
ค่ะ
ครับ
เขาเป็นเด็กที่เก็บตัว
ค่ะ
แล้วถ้าถามเขาจะตอบถ้าไม่ถามเขาก็ไม่คุยอะไร
อ๋อ
อ่
เลย
ครับ
ผมกะว่าเดี๋ยวจะจบมสามเนี่ยปุ๊บก็จะส่งไปฟังนะอ่า
า
ฟังอ๋อ
ค่ะ
ไปไหนครับ
ฝรั่งเศสเหรอ
ฝรั่งเศส
ฟังทน
เดี๋ยว
ฟังก่อน
อ๋อฝั่งทน
ครับ ไปเรียนพาณิชยการ
ตายแล้ว
มีแต่คนชมเพลงนะบอกว่าเพราะมากๆนะครับสะท้อน
เออสนุกมาก
ฝรั่ง
ความเป็นไทย
ติด
ครับ
นะฮะแล้วมันติดอ่ะติดหู
หู ใช
เออ่
ก็ยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ฝากฝากเพลงหน่อยได้ไหมคะว่าจะติดตามได้
แบบ
ฝากเพลงไก่ไก่ได้เลยครับพี่
ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ไก่
ไก่ไก่นี่ก็เป็นของนงเอ้ยหลายสองครั้งแล้วนะเนี่ยเราเนี่ยมายืนใกล้ๆดิ
โอเค
ก็ฝากเพลงชีวิตดีๆเอาไว้ให้ท่านได้ฟังกันด้วยนะครับทำมาชุดนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายอยากจะให้ได้ฟังกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ได้เน้นรายได้พวก
ใช่
ค่ะ
เราเน้นรายจ่ายซะมากกว่า อยากให้มันถล่มทลาย
ใช่
นะครับตอนนี้ก็มีคนเข้าไปดูแล้วถ้าอยากเข้าไปดูก็เข้าไปใน
ค่ะ ค่ะ
YouTube ได้เลย
ดาวน์โหลดไหมดอกจันแล้วก็เผาเลย
ค่ะ เดี๋ยว
นั่นมันดอกไม้จันทร์แจ็ค
ขอโทษครับพี่
สามดอกแล้วนะเราเนี่ย
<laughs> ก็ขอให้เพลงดัง
สามทีแล้ว
ๆ นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มาวันนี้ค่ะ พี่นุ้ย
ครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับพี่โจ
พี่กิ๊ฟขอบคุณ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะเอ้า
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กด
เอา
ห้าม
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อ
กด
ทำไมอะ
เขาทำไมอ่ะก็
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด